มาแล้วครับผมนะสำหรับผลโมจินะครับสำหรับใครที่กำลังรอคอยผลโมจินะครับวันนี้นะครับผมพี่นายก็มาแจกผลโมจิให้เร็วนะครับผมนะก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมนะคลิปนี้นะครับขอสองร้อยไลค์นะครับเป็นการแจกผลโมจินะครับทุกคนเนาะนะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกติกาข้างในกันเลยดีกว่ายังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไม่ได้ติดตามพี่นะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับติดตามแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม
Years later.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Chanel เอ็กซ์ สอง เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาแจกผลโมจิสำหรับคนดูที่ทำตามคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับผมนะอันดับแรกครับผมทุกคนฟังนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดนะครับแล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่ทุกคนอยากได้ผลโมจิด้วยนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้ผลโมจิไปทำอะไรนะครับทุกคนเนาะเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับแล้วก็นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่นายจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าวันนี้ในร้านค้านะครับจะมีผลอะไรขายบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมนะเป็นการส่งกำลังใจให้พี่นะครับผมว่าอ่าโอ้เล่นในมือถือเล่นยากมากเลยครับคุณดูนะฮะก็คือนะครับเล่นในมือถือโคตรยากนะครับทุกคนครับโอเคงั้นเอาเป็นว่านะครับก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละกันเนาะนะครับถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยเนาะพอดีว่าพี่นายอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอนะครับโอเคนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ติดตามกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม